สวัสดีครับ สวัสดี มื้อนี้ก็บ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม มื้อนี้พาออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันครับผม มาเก็บมันหมู่ครับ เก็บมันเพื่อน ตอนนี้ก็เซาฮ่มครับ ฮ้อนครับ เอ้า ไคแต่มีฮ่มกอไผ่ครับ โอ้ ฮ้อน ฮะ โอ้ ย่างขึ้นมายังเหื่อเต็มเลย โอ้ย ครับ เก็บหัวมันหากะแล้วครับ ก็มานั่งพักครับ ผู้ใหญ่เพิ่นฟันต่อตัวนี้ หัวมันกับหัวใหญ่ๆ มื้อนี้มีเจ็ดคนมื้อนี้ แต่ผู้หนึ่งอันเต็มร้อยบ่ ลุงพันธุ์ อีกผู้หนึ่งเต็มร้อยเว้ย <laughs> เพื่อนไถแล้ว เพื่อนขึ้นไปนอนแล้ว <laughs> โอ้ย เขาเพิ่นไถอยู่ทางพุ้น เอา สิพาย่างไปเบิ่งเพิ่นนั่นไถมันครับ ต้นบักม่วงต้นนั้นก็หลายต้น โอ้ ทางในแฮงลมเย็นดีเอ้ย ต้นบักแงวครับ โอ้ บักแงวคือบ่เป็นหมากวะ ต้นบักแงว หม่องนี้ก็เป็นหม่องตัดน้ำมันครับ ตัดน้ำมันครับอยู่นี่ โอ้ ตัดอยู่ในป่ามันตัวนี้ครับ ไถพร้อมเก็บไปพร้อม เก็บแปลงนั้นแล้วก็จะมาเก็บหม่องนี้ครับ เพราะว่ามันต่อกันครับผม มื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้ามารับจ้างเพื่อนครับ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังก็เลยไปหาเฮ็ดงานก่อนนะ ก็เลย ผู้ดีหมู่ขุดมันครับ ก็เลยออกมาเก็บมันซอยหมู่ ซอยหมู่ก็แล้วแต่หมู่จะให้ครับ แล้วแต่ให้ก็ให้ก็เอา บ่ให้ก็บ่เป็นหยังครับผม เพราะว่ามีหยังก็ซ่อยกันอยู่แล้วครับ เพื่อน ซ่อยๆ กันไปครับผม นะ โอ้ ไคแต่ครึ้มครับมื้อนี้ ครึ้มบรรยากาศเย็นดีครับบัดนี้ ลมมาแล้ว โอ้ย ฝนจะบ่ตกอีกบ่น้อ มื้อคืนฝนตกครับ มื้อคืนฝนตกแฮงครับ โอ้ย จนบ่มีหม่องจะอยู่ นะ มัน ก็หัวใหญ่ดีครับ หัวใหญ่ดี อันนี้แค่เลาะๆ อ้อมเถียงครับ อ้อมเถียง หว่าง 3-4 มื้อก็ขุดอีกแปลงหนึ่งครับ ก็มาซอยหมู่อยู่ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง บ่ได้เอาขากล้องมานำครับ ก็เลยได้ถือเอา เฮาเฮ็ดงานพร้อม เฮาบ่ได้ถ่ายครับ เดี๋ยวไถแล้วเก็บแล้ว ฟันแล้วก็มาเบิ่งตอนแบกขึ้นรถครับ ไปครับ รอชมกันเลยครับผม ครับ โอ้ย เก็บของมันครับบัดนี้ เก็บหัวไง เงาได้กะ แดดออกอีกแล้ว เริ่มเอาแล้วครับ ครึ้มๆ แดดๆ ครึ้มๆ แดดๆ เป็นฝนตกขนาดวะเนี่ย ครับ เก็บหัวมันครับ นี่เป็นหัวใหญ่ ข้างนี้หัวใหญ่ดีครับ ข้างพุ้นบ่จักใหญ่ปานใด แดดเริ่มออกแล้ว เริ่มฮ้อนแล้ว ออกมาแป๊บเดียวเหงื่อไหล เหงื่อเต็มตัวทั้งหมด สุดยอดครับ อุ้ย ครับ ผมก็เก็บมันเหือน เก็บสามครับ ฟันอีกสาม ไถไปพร้อม แต่บ่เก็บไปพร้อม เหยียบหัวครับ เหยียบหัวมัน แล้วแล้วครับผม บัดนี้ เรียบร้อยครับ บัดนี้เอามันขึ้นลานครับ บัดนี้ครับ ครับ รถก็บ่ค่อย บ่อยากสตาร์ทติดปานใดครับ โอ้ เบิดออกยากขนาดครับผม แล้วทางหนึ่งนะครับ บัดนี้ เราจะขึ้นกินข้าวเที่ยงครับ เดี๋ยวขอหยุดคลิป เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กด LIKE กด Subscribe ครับ เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะไปเฮ็ดหยังต่อพุ้นน่ะ ว่าอะไรเพื่อนมึง มีคลิปหยังอีก เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยครับ เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนหยังอีก ไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ มื้อนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม